สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมรายการแล็บหรือหลับ EP ที่ 9 ครับผม วันนี้ก็มาด้วยเรื่องของแม็กนะครับ วันนี้ก็มาด้วยเรื่องของแม็กนะครับ เรื่องของลูกแม็กเองนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทดลองกับผมเองนะครับ ว่าลูกแม็กมายิงเนื้อตัวของเราเนี่ยนะฮะมันจะเจ็บแค่ไหนนะฮะ ก่อนจะไปทดลองเราต้องมีด็อกเตอร์ของเรานะฮะ ด็อกเตอร์เซฟครับผม เป็นด็อกเตอร์เซฟด้วยฮะด็อกเตอร์นี่มาจากไหนครับผม
เออ มาจาก
ยังคิดไม่ทันฮะด็อกเตอร์ของเรายังคิดไม่ทันฮะ ขอให้อีกทีครับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มาจากไหนครับ
มาจาก บ้านครับ
โอเคครับด็อกเตอร์มาจากบ้านนะครับ ก็คิดไม่ออกจริงฮะ ด็อกเตอร์ฮะ วันนี้มีอะไรมาให้ผมทดลองมั้งฮะเรื่องของแม็กครับด็อกเตอร์ทำไงผมครับ
เออ ยิงตามร่างกายครับ
ยิงตามร่างกายด็อกเตอร์ว่าความเจ็บของมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่แน่ใจ
โอ้ด็อกเตอร์
หมด
ก็วันนี้นะด็อกเตอร์ก็มาจากเรียนจบไหนดีกว่าเอาอย่างนี้เรียนจบไหนมาครับด็อกเตอร์
เรียนจบ
ก็ด็อกเตอร์เพิ่งสูบกัญชามานะครับเมื่อกี้นะครับก็ด็อกเตอร์เพิ่งสูบกัญชามานะครับเมื่อกี้นะครับด็อกเตอร์ของเราเพิ่งสูบกัญชาก็อย่ามาเพิ่งคิดอะไรนะครับมันคือการทดลองใช่ไหมครับการสูบกัญชานะครับ
ใช่ครับ
ก็มีก็เอามาแบ่งด็อกเตอร์ของเราได้นะฮะโอเคก็รักษาความปลอดภัยมีมาไหมครับด็อกเตอร์
รักษาความปลอดภัยครับแอลกอฮอล์ครับ
แอลกอฮอล์คือ
เอ๊ะ
ผมเริ่มจะลิ้นพันแล้วนะครับด็อกเตอร์ โอเคครับผมด็อกเตอร์มีอะไรมารักษาความปลอดภัยผมบ้างครับ
มีแอลกอฮอล์ครับ
แอลกอฮอล์น้ำมันเหมือนไม่ใช่แอลกอฮอล์นะครับ
เอา คืออะไรครับ
โอเคช่างมันเรามาเลิกไปเลยดีกว่าครับ
โอ้ยแอลกอฮอล์
ความฮาของเราก็แทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าเราต้องการเจ็บตัวนะครับโอเคไปเลิกกันเลยดีกว่า โอเคครับผม รอบแรกนะครับ จัดมาเลยด็อกเตอร์ผมขอตรงแขนนี้เลย ตรงแขนนี้เลยด็อกเตอร์ มาเลย ขอแม็กแรกพร้อมยังครับตากล้อง ผมตื่นเต้นมากเลยครับด็อกเตอร์
เอาละ หนึ่ง
เอ้า
สอง สาม
เฮ้ย
อู้เฮ้ย
ด็อกเตอร์
เฮ้ย
ด็อกเตอร์
เดี๋ยวมือ
โอ้ยด็อกเตอร์เลือดไหลด็อกเตอร์
โอ้ย
ล้างแผลเร็ว
เฮ้ย
ด็อกเตอร์เร็ว
บอกแล้วมันเข้าจริง
โอ้ย
เข้าจริง
โอ้ยด็อกเตอร์เลือดเลยเลือดไหมเนี่ยเอ้ย
โอ้ยแสบแสบอ้าย เฮ้ยเอาอย่ามือปาด
เฮ้ย
เฮ้ยดูดิอันนี้แม่ง
โอ้ด็อกเตอร์
ไอ้โอ้
ทำไมรอบนี้แม่งแดงฉานยังวะ
สุดยอดด็อกเตอร์ โอ้เลือดไหลเต็มเลยด็อกเตอร์เอาผ้าด็อกเตอร์เช็ดก่อนได้ไหม
เอาพาด็อกเตอร์เช็คก่อนได้ไหม
ด็อกเตอร์แทบไม่ทำอะไรผมเลยนะ โอเค
ด็อกเตอร์ไม่รักษาเลย
ว่าตรงนี้มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ
อารมณ์เหมือนโดนงูกัด
ผมว่ามดกัดยังเจ็บกว่านะครับผม
เมียนบโน ใช่บ่
ใช่ครับด็อกเตอร์
เอาดีๆ
ใช่ครับ เมื่อกี้ด็อกเตอร์แทบ เอาด็อกเตอร์โดนอะไรเนี่ย เอ้า
ยิงตัวเอง
ด็อกเตอร์ยิงตัวเองแล้วครับผมจังหวะนี้
ด็อกเตอร์เป็นคนหลุดใดอะ
ผมขอลองด็อกเตอร์ด้วยนะ โอเคครับผมรอบที่สองก็เดี๋ยวขอทดลองตรงน่องแขนตรงนี้เลยนะฮะ
ใช่บ่
ตรงนี้เราอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้เราอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่นะฮะ
ไอ้ยัดแค่
เอา
เอา
เมื่อกี้
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
เงาใครครับ เงาใครครับ
นนท์นะ
เอากลางวันแสกๆเลยนะครับดร
ไปโดนต้นไม้
กดจับข้างล่างมาดิ
เนี่ย
นับด้วยนะครับ
หนึ่ง ใช่บ่
ครับพี่
ใช่บ่ หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้ยเหี้ย
อะไรของด็อกเตอร์เนี่ย
หนังเหนียวจัด
เอา
ถ้ากดงี้ลงลึกเลยเด้
เออมันต้องกดอย่างนั้นแหละกดงั้นแหละ
เอานะ
เออเอาเลยรออะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เอ้ยอยู่เฉย
อุ้ยนี่เจ็บ
อยู่เฉย
ไอ้เหี้ยนี่เจ็บ
อยู่เฉย
อุ้ยนี่เจ็บอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ
แล้วด็อกเตอร์ดึงสดด้วยนะ
อุ้ยนี่เจ็บด็อกเตอร์นี้
เฮ้ยเลยใส่น้ำเกลือดิว้าแตก
ด็อกเตอร์เทปอันนี้ผมเจ็บ
โอ้แสบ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 
โอ้
โอ้
อุ้ยนี่เจ็บอันนี้เจ็บกว่าตรงแขนอีกนะครับแขนข้างบนนะครับ
อุ้ย โอ้
เหมือนมันตึงมากเลยนะครับแล้วมันยิงลงไปนะครับ
โดนเส้น มันตึงก็ได้ไอ้เซฟกดได้เต็มเต็ม
แพ้
มันทรยศมึงแล้วด็อกเตอร์อะ
เจ็บนะครับ
โดนแบนจนได้
เจ็บครับด็อกเตอร์เจ็บครับอันนี้เจ็บครับ เจ็บเหมือนยังไงเดียเหมือนรถเข็มมาทิ่มอะครับ
ลองไปทั่วเลยทีนี้
เจ็บครับ โอเคครับผมรอบนี้ ฮะ อ้าว
ดูมาทำกือยี่บ่าย
ผู้ใหญ่เฮ็ดหยังอ่ะ
เฮ้ยเตรียมออกไปดี
เบ้าเท่าบ่ เอ้ย โอเคครับขอนอกเรื่องแป๊บนึงฮะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่กันนะฮะตามมาเลยฮะตากล้องฮะ ผู้ใหญ่เฮ็ดหยังเนี่ย บอกกันซ่าบ่ ผมว่าผู้ใหญ่เฮ็ดบ้องกัญชาแน่เลยนะฮะ
ไปหลาน
ไปจังไหนละหลานเหรอ ผู้ใหญ่เห็นหมด โอเคผมนี่ก็คือรอบที่3นะฮะหลังจากไปดูผู้ใหญ่บ้านมาเมื่อกี้นะฮะเขาก็มาตัดไผ่กันนะฮะ ก็รอบที่3ก็คือตรงขานะครับ ตรงน่องแน่นๆของผมนี่เลยนะฮะดูทุกคน ตรงนี้นะครับ ผมขอแน่นๆเลยฮะ มาเลยครับ
คุณเอาเองไหม
ไหนตะกล้องขอยองยิงบ้างดิ
คุณเอาเองไง
ได้ครับ
แต่ก็อยากยิง
ให้ตะกล้องก็ได้ครับ ให้ใครยิงก็ได้ครับ เอาดีๆเอา โอ้ยเอ้
โอ
ย้ โอ้ยเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บไอ้สัส
ตะกล้องดื้อไหมครับ
โอ้ยเจ็บครับโอ้ยดอกนี้เจ็บครับด็อกเตอร์ผมเจ็บครับ โอ้ยเหี้ย โอ้ยเจ็บกว่าตรงพวกนี้อีกครับผมบอกเลยครับมัน
อย่าไปเก่งกันเนี่ย
อาจจะเป็นเนื้ออ่อนก็ได้ครับ
อารมณ์มันโดนฉีดยาหรือเปล่าห้ามเก่งถ้าไม่เก่งก็ไม่เจ็บมาก
โอ้ ใช่ใช่เหมือนโดนฉีดยาเหมือนตะกล้องพูดถูกเลยนะครับ
ถ้าไม่
ออกเลยครับตะกล้องเอา
<laughs> เอ้ยด็อกเตอร์
พี่พูดถูกด็อกเตอร์ออกให้ผมเลยครับ เร็วๆครับด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ครับเอา
ดื้ออีกอยากยิงอีก
ผมว่าออกเองก็ได้ครับด็อกเตอร์ครับ
คาใจ
ไอ้เหี้ยออกไงวะ
เฮ้ยก็มืองัดออกดีละ
สัตว์
โอ้ยจะดึบโอ้
เหี้ย
เหล็กพี่เห็นเหล็กมันไหมฝั่งนี้
ปวดครับตอนนี้ปวดครับด็อกเตอร์
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
ดูหน้าผมด้วยครับปวดครับ
พี่ปัดออกด้วยนะ
โอเคครับผมด็อกเตอร์
ครับ
ผลสรุปแล้วก็คือว่า ตรงน่องขานี้ผมว่าเจ็บสุดครับ ไม่เจ็บเท่าข้างบนนี้ครับ ด็อกเตอร์ว่าไงครับการทดลองนี้ สามารถเอาไปเย็บแผลได้ไหมครับ ครับ
แม่งเป็นด็อก
กูจะเล่นมุกอะไรไม่ได้เลยเหรอวะด็อกเตอร์เฮ้ย
เตอร์แม่ง
ด็อกเตอร์แล้วก็ลอยอ่ะ
เลิกทำอะไรอยู่นะเลิกซะนะ
ถ้ามีก็มาแบ่งด็อกเตอร์ได้นะครับ เผื่อด็อกเตอร์จะไปทดลองใส่ไฟใส่นู่นนี่ครับเห็นผู้ใหญ่บ้านมาตัดไหมครับเมื่อกี้ โอ้ ก็สรุปคือตรงน่องนะครับเจ็บสุดนะฮะ ก็อย่าไปทดลองกันเลยนะครับมันอันตรายนะครับเผื่อเป็นบาดทะยักได้ครับ เราก็มีแอลกอฮอล์ที่ซื้อมานะครับ เพื่อล้างแผลนะครับ ก็เลือดยังไหลไม่หยุดไม่รู้จะโดนบินหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยนะครับ พวกเราก็ถ้าอยากให้เราทำอะไรก็เม้นต์มาได้นะครับช่วงนี้เราก็คิดไม่ค่อยออกนะครับด็อกเตอร์ว่าไงครับ EP หน้าจะมาอีกไหมครับ ด็อกเตอร์บอกไม่รู้นะฮะก็ทดลองกับผมแล้วก็น่าจะไป ปูนต่อนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับผม
ครับ
มึงเลยตอบกับกูมาว่าคำหนึ่งมึงจงฟังให้ดี ตากูอยู่ในเบ้า ตากูอยู่ในเบ้า ไอ้เพื่อนเอ๋ยตากูอยู่ในเบ้า ตากูอยู่ในเบ้ามึงแหกตาดูมึงแหกตาดูมึงแหกตาดูตากูอยู่ในเบ้า ไอ้สัตว์เอ้ยมึงแหกตาดู มึงแหกตาดูตากูอยู่ในเบ้า ไอ้สัตว์เอ้ยมึงเห็นไหม มึงเห็นไหม